ครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับมิถุนาสองห้าหกเจ็ดนะครับที่นาหนองควาย นะครับ ปัญหาของนาหนองควายก็คือ นาดินทรายนะครับ โดนน้ำแล้วก็ดินแน่นนะครับ ตอนนี้เป็นปัญหาที่ ต้องแก้นะครับ เวลาหยอดตมเพราะว่าเมล็ดข้าวจะไม่จมนะครับ เดี๋ยวปัญหาเรื่องต่อไปก็ค่อยใส่วิธีวัตถุนะครับสะสมทุกปี สภาพดินน่าจะดีขึ้นนะครับ ปัญหาวันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณครับ วันนี้ในวันที่ไม่มีแดดนะครับ ท่อสองนิ้วมาเต็มนะครับ เป็นปั๊มจุ่ม นะครับไม่เห็นแดดเลยนะครับ เห็นแต่ก้อนขี้เมฆแบบนี้นะครับ น้ำมาเต็มนะครับ วิถีทำนา แบบลดต้นทุนนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำนะครับ ครับก็เป็นแผง สี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับสองแผงนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ต้องเอาแผงที่ชาร์จ ในสวนมาใช้นะครับ โอเคขอบคุณครับ ครับก็ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ หลังจากหยอดตมวันที่ สิบเอ็ด นะครับก็ ถือว่า นะครับ เป็นนาดินทรายนะครับ ปั่นแล้วต้องหยอดตมทันทีเลยนะครับ ก็แก้เกมโดยวิธีนี้นะครับ หรือไม่นั้นก็ขังน้ำไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เปล่งน้ำออกแล้วก็หยอดทันทีนะครับ ไม่นั้นเมล็ดข้าวเขาจะไม่จม ขี้ตมนะครับมาจมขี้ตมจักหน่อยนึง นะครับ เพื่อจะให้เมล็ดข้าวจมขี้ตมจักหน่อยนึงครับ ถือว่า เขาจะงอกดีนะครับ แล้วก็ จะปลอดภัยจากนกนะครับด้วย โอเคนะครับ วันนี้ก็หยอดได้ สาม วันเมล็ดข้าวเริ่มงอกแล้วนะครับ ครับ ต้นข้าวหยอดตมนาหนองควาย อายุ สิบสาม มื้อ ผมหยอดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ มื้อนี้ก็ ยี่สิบสาม มิถุนาครับ ต้นกล้ากำลัง กำลังใหญ่ดีนะครับฝนตกปรอยๆลงมานะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ พอดีเลย กำลังต้องการน้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ประมาณสัก เดือนกว่าๆค่อยอัด ปุ๋ยมากอีกก็ได้นะครับ ต้นกล้าก็เขียวถือว่าเขียวดีนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ